ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านทุกคนนะครับ ในเวลาพักผ่อนของ FC ผมให้ FC ชมวัตถุมงคลที่มีความสำคัญและเข้มขลังมากๆ รายการนี้ และได้รับความนิยมและรู้จักกันอย่างกว้างขวาง นั่นคือผ้ายันต์นารายณ์ทรงครุฑ ทรัพย์เพิ่มพูนนะครับ เจ้าคุณธงชัย วัดไตรมิตรวิทยาราม กรุงเทพมหานครนะครับ ซึ่งด้านหน้าประทับนะครับ องค์พระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากร หรือหลวงสุโขทัยไตรมิตรนะครับ หรือหลวงพ่อทองคำที่ชาวบ้านทั่วไปทราบกันดีนะครับ ท่านคือหลวงพ่อทองคำนะครับ พระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากรสุโขทัยไตรมิตรนะครับ แล้วก็มียันต์สี่เหลี่ยมหลายจุดนะครับ ประทับอยู่ทั่วทั้งผืนนี้เลย เป็นผืนสีฟ้านะครับ มีพื้นสีฟ้า และก็มีตรงกลางเป็นยันต์ขนาดใหญ่สีน้ำเงินนะครับ หลายอักขระยันต์ และก็มีสัญลักษณ์ของธนาคารกรุงไทย ซึ่งเป็นผู้จัดสร้างถวายนะครับ แล้วก็มีอักขระยันต์อยู่ด้านล่าง แล้วที่สำคัญเป็นจุดโฟกัสอักขระยันต์หลายๆ จุดแล้ว ยังมีองค์นารายณ์ทรงครุฑนะครับ นั่นและก็เรียกว่าพระนะครับ นารายณ์ทรงครุฑนะครับ ประทับราหูนะครับ พระนารายณ์ทรงครุฑประทับราหู และก็ยังมีนะครับ จุดสำคัญอีกหลายจุดนะครับ เช่นองค์พระสังกัจจายน์ด้านนี้นะครับ และด้านล่างใช้ข้อความทรัพย์เพิ่มพูนมั่งมีศรีสุข มีลายมือของเจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตรนะครับ และก็มีราชรถอยู่สองฝั่ง ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับ งดงามคมชัดเข้มขลังและรายการนี้ได้รับความนิยมมากๆ นะครับ